ฝนก็เริ่มซาซาแล้ว <laughs> สมบูรณ์ วันนี้เราคงไม่ได้ออกไปเล่นอีกแล้วใช่ไหมคะ
ออกมาทักทายแล้ว ตัวนี้ออกมาทักทายแล้ว อย่ากัดกันนะ มีแต่พี่บุญหลายเนี่ยจะกัดเขา เอาไว้ ส้มหล่นมีโชค บุญหลาย อันนี้สมบูรณ์ มาทำอะไรกันเนี่ยฮะที่ชุมนุมหรือเปล่า ฝน ไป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 พวกนี้ไป อย่ามาแถวนี้ไปไปไปเล่นที่อื่น ไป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 เล่นที่อื่นไม่ใช่ที่ขูดเล็บนะ แก๊งแมวเด็กมึนๆเลย ไปออกมา ถ้าไปกวนแมวส้ม โอ้ย ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุนะครับพวกนี้ อ้าวไอตัวลงมาแล้ว มามามาเร็ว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  เอาไปพาลูกมา <laughs> ไปเล่นข้างนอกไม่ได้ครับก็ต้องเล่นแถวนี้เอา เฮ้ย สมบูรณ์นั่งมองนะครับ เอาไป เดี๋ยวดูแมว เด็กเล่นกันนะครับ อ้าวสมหวังมานอนอะไรตรงนี้ โอ้ย
ทำไมชอบไปกวนเขาจัง
ดึงดึงดึง <laughs> มาเล่นมุมนี้กันนะครับ เอา ชุลมุนวุ่นวายแล้ว เฮ้ย ชัดเจนทำอะไร อ๋อเกาคางให้สมบูรณ์ ฮะ เกาคางให้สมบูรณ์ชัดเจนเอาสมบูรณ์มาเล่นกับน้องๆได้แก้มัดมาเลย สมบูรณ์ชอบเกาคางนะครับ <laughs> ใครก็ได้เกา ใช้ได้นะไม่ยากหรอกไป อีกตัว มุดเข้าไปแล้วน่ะ อีกตัวไปแอบดูทำไมนะ ออกมา มัดหลายชั้นค่อยๆแก้เอาเดี๋ยวได้เองแหละ แต่ถ้าสมบูรณ์ไม่อยากมาก็ไม่เป็นไรนะลองแก้ก่อนก็ได้ งั้นแก้ไม่ได้ก็นั่งเกาคางตรงนั้นแหละ สมบูรณ์ได้ที่ดีแล้ว
นู่นดูพี่บุญหลาย
อ่ะ เออ <laughs> สมบูรณ์ให้น้องชัดเจนเกาคางให้ครับ สนุก สมบูรณ์ฟินเลยมีคนกอค้างให้เอาแม่เอาไว้กำลัง <laughs> จะว่าลูกนะครับเนี่ย ส่วนใครเนี่ย สมหวังได้ที่แล้วนะครับ ว้าว บึ้มบึ้มบึ้มโอ้โห หรือว่าจะออกไปข้างนอกแล้ว <coughs> ฝนตกนะ ไปหาพี่สมบูรณ์นะครับ ไปแอบขโมยน้ำพี่สมบูรณ์ด้วยบุญหลาย <laughs> อีกตัวปีนเข้าไปในกรงพี่สมบูรณ์ด้วย ไม่เอาไว้ดูห่างๆ <laughs> ถ้าแม่ดีเด่นก็เอาไว้นะครับดูลูกทุกวันครับ ไม่เคยห่างจากลูกเลยครับ ออกมาแล้ว สมบูรณ์น่าจะเลียขนอยู่ใต้ตู้นะครับ เนาะ คง เด็กก็เข้าไปหาแป๊บเดียวนะครับก็เดินออกมาแล้ว สมหวังก็อยากไปกับเพื่อนๆหรือเปล่า สมหวังอยู่แถวนี้แหละ วิ่งไปวิ่งมาขี้เกียจเนาะสมหวัง นอนดีกว่า หาที่นอน นะ แมว <laughs> ก็ อยากมุดอยากแอบนะครับ ต้องมีอะไรสักอย่างนี่แหละ
สวยงาม
นั่นไง3ตัว
สวยงาม
เฮ้ยออกมา เร็วเร็วเร็วออกมา
ออกมา
ออกมา แมวส้มจะว่า ให้เรามาเล่นของเรา เอาไว้ เอาไว้ อย่าขึ้นไปนะเอาไว้
ตัดต่อยังเลย แบบก็ตัดต่อแบบก็ลบเลย
วายนั่นไงแมวส้มโกแน่นะเดี๋ยวเอาเก้าอี้ออกก่อน อึ๊บ ไม่ต้องเอวไปพาลูกมาเล่นข้างอื่น เดี๋ยว
มีคนแอบส่องด้วยนะ
โอ้เสียงขู่แมวส้มนะครับ เสียงขู่แมวส้ม
แอบส่อง
พวกนี้ พวกจะแอบส่องเขาทำไม เดี๋ยวปิดไว้ดีๆก่อนนะ พวก เสียงค้างแล้ว นี่ละ โอ้โทษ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 เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ไปไปไปไว้ออกมา มาเล่นฝั่งนี้เราอ่ะเอาเก้าอี้มาเล่น ฝนก็น่าจะ หยุดสนิทแล้ว แมวก็อาจจะออกไปเล่นข้างนอกได้นะครับเพราะฝน หยุดเรียบร้อย น้ำจากฝนตกเมื่อกี้นะครับ เด็กๆเล่นกันเพลินเลยครับ พี่สมบูรณ์นะครับ นอนข้างล่าง อันนี้เด็กๆนะครับ หลังจากที่เล่นเสร็จสักพักหนึ่ง อันนี้อีก3ตัวนะครับ พี่สมหวังนี่น่าจะนอนหลับสบายเลย ข้างล่างก็เป็น แม่เอาไว้นะครับ ครบเลยครับ